คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่ามากกว่า 800 ชนิดพันธุ์ นกเกือบ 400 ชนิด ตลอดจนพื้นที่แห่งเดียวในโลกที่มีถิ่นการกระจายของชะนี 2 ชนิด ได้แก่ชะนีมงกุฎและชะนีมือขาว พร้อมทั้งรวบรวมสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ซากสัตว์ต่างๆที่น่าสนใจ สิ่งเหล่านี้รอพบคุณผู้ชมอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นิทรรศการภายในและภายนอกอาคารที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ที่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ที่ได้ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สนับสนุนการปรับปรุงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการปลูกจิตสำนึกในการรักป่าให้ประชาชนเห็นความสำคัญ และร่วมกันดูแลป่าจะเป็นส่วนสำคัญในการรักษามรดกทางธรรมชาติต่อไปครับ
มาตรการทางกฎหมายนี้ที่เข้มงวดกวดขันขนาดนี้แล้วยังมีคนที่พยายามที่จะละเมิดฝ่าฝืน ตรงนี้เราต้องกลับมาดูแล้วว่าไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ผู้ที่กระทำผิดไม่มีสำนึก หรือว่าผู้ที่ไม่ได้กระทำผิด หรือว่าบุคคลทั่วไปไม่ได้ช่วยกันตักเตือนในส่วนนี้เรามองดูว่าจะมีส่วนไหนที่ให้ความรู้กับประชาชนที่ขึ้นมาเที่ยวชมตรงนี้ได้ โดยให้การช่วยเหลือของปตท.สผ.สร้างอยู่ในมาตรฐานในเรื่องของศูนย์บริการที่ควรจะมีควรจะรู้เป็นการจำลองนะครับสภาพป่าที่มีอยู่สัตว์ป่าที่มีอยู่นะครับ ลักษณะเรื่องของการอนุรักษ์และภัยคุกคามที่มีขึ้นนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวตรงนี้นอกจากจะไปเดิน ชื่นชมธรรมชาติได้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญจาก ข้อมูลทางวิชาการนะครับหรือสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างปตท.สผ.กับทางกรมอุทยานโดยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน